อุ้ย อุ้ยน่ากลัวเสียงดังมากเสียงดังมาก ไหนดูดิโอ้กินของน้องตะวันไปแล้ว นะ
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
ลุยเลย <laughs> น้องตะวันเห็นชิงช้าห่วงยางเพื่อนๆอยากเล่น ขี่ได้ไหม ขี่ได้ ขี่ได้ขี่ได้เขาสอดขาเข้าไปหรือเปล่าลูก เขาสอดขาเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเวียงปึ๊บระวังโดนตัวเอง ปึ๊บ ตะวันนี่มิวขี่แบบนี้ตะวัน พ่อขี่ก็ได้ด้วย เหลือตะวันเหลือตะวันคนเดียวเหลือตะวันกำลังเลือกอยู่ ตะวันไปเอาอันต่ำ เดี๋ยวแม่เบี่ยงให้เดี๋ยวแม่เบี่ยงให้ ว้าว สนุกสนุก เฮ้ยเดี๋ยวพ่อซื้อยางไปทำไว้ที่บ้านยายบ้างเอาไหม เอาไม่เอาเหรอ เอาแม่ว่ามันสนุกดีนะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นี่ปลาอะไรอ่ะเยอะแยะเลยปลานิโม่เหรอ อันนี้เป็นตกเบ็ดปลาแซลมอนนะน้องตะวันพาขึ้นเอาไหมตะวันเอาไหม ตัวใหญ่นะน่ะ ดูดิ โอ้น่ากลัวน่ากลัว ลายสวยมาก ลายสวยลายตัวใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆปลาช่อนอเมซอนพี่มิวบอก ตัวใหญ่ใหญ่ ตรงนั้นจะมีปลาไว้ให้เรา ตก น้องตะวันจะเอาหรือเปล่า ฮะ น้องตะวันระวังนะตกตุ่มลงไปนั้นโดนปลากินเลยนะ <laughs> เฮ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะสวย นี่ปลาอะไรอ่ะสีสวยจังเลย เฮ้ยสวยสวยสวย สองไม้ น้องตะวันนี่น้องตะวันกับพี่พ่อไปเลย เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ พี่เขาบอกว่ามันจะเสียงดังมากมันจะฟึบเลย เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ทีละคนนะลูกทีละคน อุ้ย อุ้ยน่ากลัวเสียงดังมากเสียงดังมาก ไหนดูดิวู กินของน้องตะวันไปแล้ว น่ากลัวจังเลยอ่ะ อุ้ยระวังนะระวังนะสะบัดขึ้นมาระวังมันโดนตัวเองอุ้ยกินของพี่มิวไปแล้ว มันกินน่ากลัวมาก ปุ๊บเลยอ่ะ พี่หมดแล้วเหลือแต่ตาปลา อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว พอแล้วพอแล้วพอแล้วกลัวกลัวกลัว
แถวนี้เนี่ย
เป็นไงลูกเป็นไง น่ากลัวไหม
ใครมาจุดประทัดแถวนี้
ใครมาจุดประทัดแถวนี้ตุบเลยเนาะ น่ากลัวเนาะเพราะว่ามันตัวใหญ่เสียงมันกินเลยน่ากลัว เฮ้ยน่ากลัว ดึงแรงมากเลยเหรอตะวันเหรอโอ้ดีนะเนี่ยพ่อไปช่วยเนี่ยไม่งั้นตกไปให้ปลากินแล้ว ไปให้อาหารจระเข้ดีกว่า
ที่เราให้